สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาทำบุญอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพามาทำบุญถวายสังฆทานที่วัดเกาะบางเชือกหนังนะคะ
วันนี้เราก็พามาทำบุญค่ะถวายสังฆทาน
อันนี้คือทางเข้าค่ะ
วัด
เราต้องไปจอดรถอยู่ด้านนอกนะคะ
นี้เลยค่ะ
แล้วก็เดินเข้ามาในซอยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มันเป็นทางปูนเล็กๆเนี่ยค่ะ เดินข้ามสะพานตรงนี้เข้ามาค่ะ แต่บรรยากาศเย็นร่มรื่นสวยมากเนี่ยค่ะ
ป้าย
ป้ายวัดเกาะนะคะ
เดิน
แล้วเราก็กำลังเดินไปที่
ที่หากัน
วิหารหลวงพ่อดำค่ะ เดินค่ะ เดินเข้าไปมุมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นวิหารเก่าแก่นะคะ บรรยากาศในวัดร่มรื่นมากค่ะ สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ เราเข้าไป ถวายสังฆทานกันในนี้เลยค่ะ เนี่ยไปกราบไหว้ค่ะ หลวงพ่อดำนะคะ แล้วก็ขอพรท่านนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ได้เสี่ยงเซียมซีมา1ใบ โคตรดี นี่แล้วก็เดินไปด้านหลังนะคะ ไปไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อทองนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดเกาะบางเชือกหนังค่ะ สรีระของท่านไม่เน่าเปื่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปดูประวัติท่านได้ใน Google เนอะ ใน YouTube ค่ะ ท่านเป็นพระเกจิดังอีกหนึ่งองค์นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการให้อาหารปลาค่ะ นี่ บริเวณวัดเกาะนั่นแหละค่ะ ร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ มาถวายสังฆทานกันได้เลยนะคะ หรือว่ามากราบไหว้ สรีระสังขารหลวงพ่อทองนะคะ นี่ค่ะ บริเวณวัดค่ะ ร่มรื่นจริงๆค่ะ สาธุสาธุค่ะ